สวัสดีครับ ปกติแล้วนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับของทุกปีการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรนะครับ เพียงแต่ว่าในการตรวจประเมินคุณภาพระดับหลักสูตรของปีการศึกษานี้เนี่ยอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็ได้มีประกาศมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ลงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับถึงแนวทางและแผนการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2562 ในช่วงภาวะปกติใหม่ หรือ New Normal นะครับ ซึ่งตัว เอกสารประกาศเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 หน้านะครับ มีทั้งหมดจำนวน 10 ข้อนะครับ ลงนามโดยท่านรักษาการอธิการบดีนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายนะครับถึง แนวทางในการดำเนินการต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในคำสั่งของมหาวิทยาลัยฉบับนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นของการทำ QA ของแต่ละปีการศึกษาเนี่ยทางสำนักงานประกันคุณภาพ และทางคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพ นะครับจะมีการจัดให้มีการอบรมความรู้นะครับในเรื่องของการเขียนรายงานประเมินหลักสูตรนะครับหรือมคอ7รายงานผลการดำเนินงานของหลักสูตรเป็นประจำทุกปีนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยนะครับรูปแบบของการจัดอบรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากการประชุมสัมมนานะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะที่มีการพบกันของคนกลุ่มมากเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นการเผยแพร่ความรู้ดังกล่าวเนี่ยผ่านสื่อ YouTube ออนไลน์แทนนะครับซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยทางสำนักงานประกันคุณภาพนะครับ คณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพ และโดยความร่วมมือของทาง Wisdom Media นะครับก็กำลังถ่ายทำคลิปทั้งหมดดังกล่าว แล้วก็พร้อมที่จะเผยแพร่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อแรกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวประกาศแนวทางดำเนินงานดังกล่าวเนี่ยนะครับ หลังจากที่ทางสำนักงานประกันเนี่ยนะครับได้ทำบันทึกข้อความนะครับแจ้งให้ทุกคณะเนี่ยทำการเลือกวันที่จะทำการประเมินหลักสูตรของแต่ละคณะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยแต่ละคณะกำลังทยอยส่งกลับมาที่ทางสำนักงานประกันคุณภาพอยู่นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแต่ละหลักสูตรเนี่ยนะครับก็จะไปทำการเขียนรายงานผลดำเนินการของหลักสูตรหรือว่ามคอ7นะครับแล้วก็ทำการส่งตัวเล่มรายงานดังกล่าว ให้กับทางสำนักงานประกันคุณภาพ และก็ส่งให้กับทางคณะกรรมการประเมินนะครับ ตามประกาศดังกล่าวนี้ก็คือขอให้ส่งล่วงหน้าอย่างน้อยก่อนวันประเมิน 7 วันทำการ นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพนะครับ ก็จะทำการสรรหาแล้วก็เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินระดับหลักสูตร โดยคุณสมบัติของคณะกรรมการประเมินเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามที่กำหนดไว้ในคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษาภายในนะครับระดับอุดมศึกษาพ.ศ. 2557 นะครับแล้วก็จะแจ้งให้คณะนะครับวิทยาลัยสถาบันทราบนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเดียวกันเนี่ยนะครับทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยนะครับ ก็จะทำการสร้างห้องประชุมออนไลน์ไว้ล่วงหน้า ซึ่งตรงนี้ผมคงต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสำหรับรูปแบบของการประชุมประเมินสำหรับปีการศึกษา 2562 เนี้ยนะครับจะไม่ใช่เป็นการประชุมในลักษณะที่เป็นการประชุมแบบพบหน้าปกติ นะครับแต่จะเป็นการประชุมในลักษณะผ่านระบบประชุมออนไลน์นะครับเช่นระบบ WebEx เป็นต้นนะครับโดยจะมีทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยทำหน้าที่เป็น host นะครับในการที่จะสร้างตัวห้องประชุมออนไลน์ไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็สร้างตัว user login นะครับซึ่งเราจะเรียกกันว่า meeting login แล้วก็ตัว password นะครับจากนั้นทางสำนักงานประกันเนี่ยนะครับก็จะแจ้ง meeting login แล้วก็ password ดังกล่าวเนี่ยให้กับทั้งหลักสูตร แล้วก็ทั้งคณะกรรมการประเมินเนี่ยทราบล่วงหน้าก่อนวันทำการประเมินอย่างน้อย 7 วันทำการนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับสิ่งที่หลักสูตรจะต้องทราบแล้วแน่ๆนะครับก็คือ 1. วันที่หลักสูตรจะต้องทำการประเมินนะครับ 2 ก็คือรายชื่อของคณะกรรมการประเมินนะครับและ 3 Meeting Login แล้วก็ Password ที่จะต้องใช้นะครับ ทีนี้ในช่วงนะครับที่จะมีการเตรียมความพร้อมก่อนตรวจ 7 วันเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการประเมินเนี่ยจะได้รับแบบรายงานการตรวจมค.7 เบื้องต้นนะครับสำหรับที่จะใช้ในการประเมินนะครับตัวมค.7 ล่วงหน้าก่อนประเมิน 7 วันทำการนะครับเพื่อขอให้ทางคณะกรรมการเนี่ยทำการประเมินล่วงหน้าลงไปในแบบฟอร์มดังกล่าวนะครับแล้วส่งให้กับทางเลขานุการสำนักงานประกันคุณภาพก่อนวันประเมิน 2 วันทำการ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ถ้าหลักสูตรส่งเล่มมค.7 ให้สำนักงานประกันและคณะกรรมการประเมินได้ตรงเวลา คณะกรรมการแต่ละท่านเนี่ย ก็จะมีเวลาในการที่จะอ่านแล้วก็ประเมินล่วงหน้าผ่านแบบฟอร์มดังกล่าวอย่างน้อย 5 วันทำการนะครับ จากนั้นนะครับสำนักงานประกันคุณภาพก็จะมีบันทึกถึงท่านประธานกรรมการ เพื่อเลือกห้องประชุม ตรงนี้ผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่า ในการประชุมเพื่อประเมินเนี่ยจริงอยู่ว่าจะเป็นลักษณะของการประชุมผ่านระบบประชุมออนไลน์เช่น WebEx เป็นต้นเนี่ยแต่จะมีอย่างน้อย2ท่านนะครับที่จะ เข้าร่วมประชุมโดยพบหน้ากันก็คือท่านประธานและเลขานุการด้วยเหตุผลว่าเลขานุการเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับในการอำนวยความสะดวกในการบันทึกผลการประเมินตลอดจนกระทั่งทำสรุปผลการประเมินและอาจจะรวมถึงการประสานงานต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการประชุมด้วย เพราะฉะนั้นเราเล็งเห็นว่าก็ยังมีความจำเป็นอยู่ว่าอย่างน้อย2ท่านก็คือท่านประธานและท่านเลขานุการเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ในห้องประชุมนะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรรมการที่เหลืออีก2ท่านนะครับรวมทั้งฝั่งของหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการก็ดีนะครับท่านอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรก็ดีท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรก็ดีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการล็อกอินเข้ามาร่วมนะครับในห้องประชุมออนไลน์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีข้อยกเว้นในกรณีที่จำเป็นผมขอย้ำว่าในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับซึ่งมีข้อขัดข้องทางเทคนิคแล้วไม่สามารถทำให้การตรวจประเมินนั้นเนี่ยอยู่ในรูปแบบของการประเมินผ่านห้องประชุมออนไลน์ได้ ก็จะอนุโลมเป็นกรณีกรณีไปนะครับที่จะให้เป็นลักษณะของการประชุมแบบปกตินะครับแต่ในการประชุมแบบปกติเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงหลัก Physical Distancing นะครับ เมื่อถึงวันที่ทำการประเมินนะครับท่านประธานกรรมการและเลขานุการเนี่ยก็จะพร้อมเพรียงกันที่ห้องประชุมตามที่ทางท่านประธานเนี่ยได้เคยแจ้งเลขานุการเลือกห้องเอาไว้ว่าเป็นห้องใด นะครับโดยท่านประธานและเลขานุการเนี่ยก็จะไปที่ห้องประชุมนั้น นะครับแล้วก็ จะเริ่มต้นล็อกอินเข้าสู่ห้องประชุมออนไลน์ในระบบ WebEx นะครับเริ่มที่เวลา 9:30 น.นะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยทางกรรมการประเมินอีก2ท่านนะครับก็จะล็อกอินเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็ทำการประเมินร่วมกับท่านประธานและเลขานุการนะครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.นะครับไปจนกระทั่งทำการสรุปผลการประเมิน เฉพาะกลุ่มของคณะกรรมการเองก่อนในเวลา 11 นาฬิกา นะครับจากนั้นในเวลา 11 นาฬิกานะครับก็จะเป็นข้อถัดไปนะครับ ทางคณะของผู้อำนวยการหลักสูตรอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ประจำหลักสูตรก็จะล็อกอินเข้ามาร่วมในห้องประชุมออนไลน์เดียวกันนะครับเพื่อฟังผลสรุปการประเมินนะครับที่ท่านประธานจะแจ้งให้กับหลักสูตรทราบนะครับ ซึ่งเมื่อหลักสูตรเนี่ยรับทราบผลการประเมินแล้วและมีข้อแก้ไขใดเนี่ยทางหลักสูตรเนี่ยก็จะรับข้อแก้ไขเหล่านั้นเนี่ยกลับไปปรับปรุงตัวเล่มมค7นะครับ เมื่อปรับปรุงแก้ไขสมบูรณ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะส่งกลับมาให้ทางสำนักงานประกันคุณภาพ ภายใน 7 วันทำการหลังวันประเมินนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ หลังจากที่หลักสูตรเนี่ยได้ทำการแก้ไขมค7ฉบับสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมในการที่จะนำตัวมค7ฉบับสมบูรณ์เนี่ยกรอกเข้าสู่ระบบ CHEQA ออนไลน์นะครับของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมหรือสปอว เราไม่เรียกสกอแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติของทุกปีในช่วงเวลานี้นะครับทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยจะจัดให้มีการอบรมในเรื่องของความรู้นะครับสำหรับหลักสูตรที่จะใช้ในการกรอกข้อมูลนะครับจากตัวเล่มมค7เข้าไปที่ระบบ CHEQA ออนไลน์นะครับรวมทั้งมีการอบรมเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ระบบฐานคลังข้อมูลนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Document Based System หรือว่า DBS นะครับซึ่งเราใช้ระบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็มีการจัดอบรมในวันเดียวกับที่เราอบรมเรื่อง CHEQA ออนไลน์ นะครับซึ่งตัวระบบ DBS เนี่ยจะเป็นระบบที่นะครับหลักสูตรเนี่ยใช้ในการฝากเอกสารหลักฐานที่เราแนบในแต่ละประเด็นของแต่ละตัวบ่งชี้นะครับซึ่งการที่เราจะนำเอกสารหลักฐานเข้าสู่ระบบเชเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการอัพไฟล์โดยตรงนะครับแต่เราจะใช้วิธีการอัพเป็นลิงก์ URL ซึ่งตัวลิงก์ URL ตัวนี้เนี่ยเราจะ gen ผ่านระบบ DBS ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยการอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ในการกรอกข้อมูลเข้าระบบ CHEQA ออนไลน์ของหลักสูตรก็ดีนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการอบรมความรู้ในการใช้งานระบบฐาน DBS ก็ดีเนี่ย เราก็จะจัดในลักษณะที่เป็นคลิปผ่านสื่อ YouTube ออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่นะครับทางหลักสูตรเนี่ยได้เข้าไปดูศึกษาทำความเข้าใจแล้ว ซึ่งเราเข้าใจว่าเราจะปล่อยตัว YouTube ออนไลน์ของตัวความรู้ในการกรอกเชแล้วก็ความรู้ DBS เนี่ยในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนนะครับหลังจากที่หลักสูตรเนี่ยเข้าไปดูความรู้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลักสูตรก็เริ่มทยอยกรอกนะครับตัวมค7ฉบับสมบูรณ์เนี่ยเข้าสู่ระบบ CHEQA ออนไลน์ในช่วงตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนนะครับไปสิ้นสุดประมาณ ต้นเดือนนะประมาณสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม พูดง่ายว่าจะต้องกรอกมค7เนี่ยเข้าสู่ CHEQA ออนไลน์ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่ ฝั่งคณะนะครับซึ่งเขาก็จะต้องกรอก CHEQA ออนไลน์ของเขาเหมือนกันเนี่ยนะก็คือทางหลักสูตรต้องกรอกให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทาง องค์ประกอบ 1.1 เนี่ยก็ต้องไหลไปรวมที่ระดับคณะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ timing ที่เกิดขึ้น นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของแนวทางในการดำเนินงานนะครับประกันคุณภาพรวมทั้งการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตรประจำปีการศึกษา 2562 นะครับถ้าหากมีสิ่งที่สงสัยหรือว่าขัดข้องไม่เข้าใจประการใดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมายังสำนักงานประกันคุณภาพได้ตลอดเวลาขอบคุณครับ